สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ เอาขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรด้วย
บ นี่
ขอสวัสดีครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะฮะ ผู้ให้การสนับสนุนสื่อมวลชนและแฟนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ 609 Bedtime Story ครับผม
ผมงั้นอย่ารอช้านะครับพบกับนักแสดงของเรานะครับสองคนแรกก่อนเลยครับน้องโอมธิติวัฒน์ฤทธิ์ประเสริฐและน้องฟลุ๊คเดชทัศน์สิริพงษ์ทอง
มาแล้วมาแล้ว
นี่
ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับออมฟลุกด้วย เชิญตรงกลางเลยครับสวัสดีครับน้องโอมน้องฟลุก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเก็บแรงไว้บ้างก็ได้นะครับเดี๋ยวจะต้องมีช่วงให้กรี๊ดอีกยาวนาน
มาพูดคุยกับน้องกันก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่คุยกันนะฮะจะเป็นเรื่องของโลกคู่ขนาน น้องโอมเนี่ยพอจะเล่าเรื่องราวย่อๆเนี่ยให้แฟนๆได้ฟังกันไหมแบบเขาจะได้แบบลุ้นจะได้ตื่นเต้นว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ครับ โอ้จริงๆไม่ต้องเล่าแฟนๆน่าจะรู้นะครับผมนะใช่ไหมฮะ เอาไม่รู้ <laughs> เราเล่นเราเล่น
แกล้งไม่รู้แกล้งไม่รู้
คือแบบตอนนี้คือทุกคนพยายามหลบ
ครับ
spoil พยายามไม่อ่านแต่นี่ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลาดูผ่าน
อ๋อ
WeTV
ครับ
เล่านิดนึงว่าเรื่องย่อเป็นยังไงฮะ
เรื่องเราเป็นเกี่ยวกับ ชายหนุ่มสองคนนะครับที่อยู่ต่างเรียกว่าต่างมิติกันแล้วแบบว่าแต่ละคนนี้ก็ต่างบุคลิกกันแล้วก็เหมือนแบบว่ามาพบรักพบกันที่ ตอนเที่ยงคืนที่ห้อง609เฮ้ย พันกันหมดแล้ว นั่นแหละครับ เล่าเลยครับอ่ะต่อ
ครับผมนี่เมื่อกี้เนี่ยนะโอมบอกแล้วว่าเฮ้ยชายหนุ่มมาพบรักกันเวลาเที่ยงคืนแปลว่ามันจะต้องมีประเด็นเรื่องความจิ้นความกรึ๊ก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 ใดๆยังไงน้องฟลุ๊กเรื่องนี้มันแค่ไหนยังไงครับ
ก็เรื่องราวมันเกิดบนที่นอนอะนะครับผมในห้อง 609คือมันเป็นจุดที่มันแบบ
โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอะ โลกมันมาเจอกันตรงบนเตียงอะ
อ๋อคือโลกคู่ขนาน
มันจะโผล่มาบนเตียง
โลกคู่ขนานมาบรรจบกันที่เตียงหลังนี้
ใช
คือมันอ่ย่างนี้มันจะมีแบบบางเรื่องเนี่ยเป็นผ่านกระจกมา
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นผุดขึ้นมาจากเตียงเลย
ผุดจากเตียง
ใช้ verb to ผุดเลยเหรอครับแล้วคือ
<laughs>
นึกภาพว่าฟลุ๊กผุดขึ้นมาจากเตียง
ก็เห็นในตัวอย่างจะมีตอนที่แบบ
อ๋อ
ผุดสลายร่างอะไรเงี้
อ่า
โอเค
ย
เนื้อเรื่องเกิดขึ้นบนเตียงอันนี้แทบไม่ต้องจินตนาการเลยว่าจะเจออะไรในซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
และอยากจะให้เล่าความรู้สึกที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างน้องฟลุ๊กก่อนเลยครับ
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าเราถ่ายงานทำงานร่วมกันมา ระมาณ 3 ปีแล้วเนาะ3 ปีกว่าๆแล้วก็
ครับ
การได้มาเล่นซีรีส์เรื่อง 609 ด้วยกันเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่ามันแทบจะไม่ต้องจูนอะไรกันเลย เพราะว่าเราก็แบบรู้จักกันดีอยู่แล้ว แล้วเรารู้ว่าสไตล์การทำงานของเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยดังนั้นการทำงานมันก็จะค่อนข้างง่าย
ครับผม
ครับ
ชอบตรงนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วอ่ะก็เลยทำงานง่าย
เขาบอกว่าค่อนข้างง่ายไม่รู้อะไรง่าย
เออเขา connect กันแหละ
แล้วน้องโอมนะฮะเรื่องนี้เนี่ยความรู้สึกความจิ้นความฟินในเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่เล่นคู่กันมายังไงบ้าง
ครับ จะคล้ายๆกับที่ฟลุคบอกคือเราสองคนอ่ะจะเป็น character ที่แตกต่างจากที่เคยเล่นมาเลยจะเหมือนแบบว่าอย่างผมก็จะเป็นแบบแนวแบบอย่างเงี้ยฮะ แบบ
ร็อกร็อกเหรอ
ร็อกร็อกใส่เสื้อหนังขับมอเตอร์ไซค์แต่เขาก็จะเนียบๆอะไรเงี้ยปกติเราจะเป็นวัยรุ่นเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยแบบว่าเรื่องนี้ก็จะค่อนข้างร้อนแรงหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่า
ร้อนแรงว่ะร้อนแรง
เพราะ ถ่ายกลางแจ้งเยอะใช่ครับถ่ายแบบ
นะฮะเอาละครับวันนี้ก็เป็นนี่พูดคุยกันแบบเล่นๆก่อนจิ้มๆกรุบกริบกรุบกริบนะฮะแต่ความสนุกในเรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยฮะถ้าเกิดขาดทั้ง3ท่านนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับครูโยอภิรักษ์ชัยปัญหาพี่ก๊อฟธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์และพี่กิฟต์ทวินพัฒน์สุขพิสิทธิ์ผู้เขียนบทผู้กำกับการแสดงและทีมผู้บริหารของ
กรุบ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 นะ ครับ
ALLTHISENTERTAINMENT ด้วยครับปรบมือดังๆเลย
นี่ และมาพร้อมกับนักแสดงของเรานะฮะนักแสดงนะครับน้องเอมมี่นะครับน้องพาสเตอร์โอเต้เคนจิเกตอะตอมมีมี่นะฮะ
แล้วก็ทีมนักแสด ง เข้ามาเลยลูกขยับไปนิดนึงคุณทอม ขยับไปสุดพรมเลย
เอาขยับ
มากันมา
อ่ะยังไงนะเราต้องมาพูดคุยก่อน
ใช่ฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดคุยกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานนะครับเราต้องขอเชิญนี่นะครับผู้ที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นมาผู้ที่สนับสนุนอย่างดีเลยนั่นก็คือ
ครับ ครับ นั่นก็คือ WeTV Thailand นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณปรภาสมบัติเปี่ยมผู้จัดการฝ่ายการตลาด WeTV ประเทศไทยบริษัท Tencent ประเทศไทยจำกัดนะครับขอเชิญเลยนะครับ นี่จริง เอิร์ธเต็มที่มาก พี่แป้มพี่แป้ม <laughs> เรามาพูดคุยกับพี่แป้มสักหน่อยครับพี่แป้มครับอยากให้พูดคุยอะไรกับแฟนๆตรงนี้สักหน่อย
ยิงไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่กันเอง
สมัคร VIP ค่ะพูดเล่นอ่ะโอเค <laughs> ก็คือซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จริงๆทาง WeTV ก็ตั้งใจมาก เพราะว่าด้วยตัวของคอนเซปต์ซีรีส์ตัวนิยายที่ได้รับความนิยมอย่างสูง แล้วก็มีความตื้นลึกของตัวเนื้อหาที่น่าสนใจ ประกอบกับการที่เราจะได้ผู้กำกับอย่างพี่ก๊อฟนะคะ มาช่วยทำให้ทุกอย่างมันคมขึ้นรวมถึงนักแสดงทางโอมฟลุกแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ที่ ตั้งใจทำงานมาก รวมถึงเราก็เชื่อมั่นว่าฐานแฟนคลับของศิลปินทุกท่านน่าจะช่วยทำให้เรื่องนี้เนี่ยปังๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรอดูกันทุกวันศุกร์ 20:00 นนะคะ แล้วก็อยากให้ช่วยกันพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้เยอะๆ แล้วก็ติดแฮชแท็กคนจะได้รู้สึกว่า เอ้ย นี่คืออะไร น่าดูยังไงมิติมากน้อยแค่ไหน เราจะได้ไปเห็น feedback แล้วเชิญคนอื่นๆ ที่อาจจะยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่ได้พบเจอเรื่องนี้มาดูด้วยกันเยอะๆนะคะ
ด้วยนะครับ ซึ่งแฮชแท็กของงานวันนี้นี่เลยอยู่บนจอนะครับ 609 Bedtime Story Premiere นะครับ นี่ทุกคนสามารถถ่ายรูปไปนะครับ หรือว่าระหว่างดูก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ได้เลย
ตรวจเช็คก่อนด้วยนะว่าถูกต้องตามนี้หรือเปล่า ตอนนี้ทุกท่านนะฮะก็อยู่ร่วมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกรูปแรกครับผม
ครับผม ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เรามาเริ่มพูดคุยกับครูโยก่อนเลยนะฮะ
ยังไงคุณเอิร์ธ
ครูโย เรื่องนี้เนี่ยได้ข่าวว่าครูโยเนี่ยทุ่มทุนสร้างมากเป็นแบบว่าซีรีส์ฟอร์มยักษ์แฟนตาซีข้ามมิติ multiverse ครูโยเป็นไงมาไงทำไมถึงได้เลือกเอา Bedtime Story มาทำเป็นซีรีส์ครับ
เพราะว่าพี่ก๊อฟเอามาขายครับ คือเขามาขายหลายเรื่องมาก แต่ว่าพอฟังเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันต้องทำอ่ะพี่ก๊อฟครับ เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วมันเป็นเรื่องแรกที่ทำให้เกิดบริษัท ALLTHISENTERTAINMENT ด้วยนะครับ คือหลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นผลงานของเรา on air ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเรื่อง 609 Bedtime Story เป็นผลงานเรื่องแรกของเรานะครับ ที่ผลิตแล้วก็เรา มันเป็นจุดโอ๊ยจะร้องไห้
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับ
เออไม่จะบอกว่ามันเป็นจุดตั้งต้นที่ยาวนานมาก แล้วเราก็รอลุ้นนะครับว่าซีรีส์ของเราจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็ในวันนี้ก็ถึงเวลาที่มันแบบสุกงอมจนกระทั่งอยากเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ทุกท่านเป็น 500 คนแรกของโลกครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการเปิด
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
609 Bedtime Story ของเราเป็น World Premiere จริง ๆ นะครับครับผม
ครับ ครับผม ทีนี้เมื่อสักครู่นี้พี่โยบอกว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเอามาขายนะครับเลยถามพี่ก๊อฟหน่อยครับ เรื่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นยังไงทำไมพี่ก๊อฟถึงชอบเรื่อง 609 Bedtime Story ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ขอแทรกอะไรนิดนึงได้ป่ะเกลียดแม่กอบป่ะแม่กอบบีบทุกคนว่าให้ใส่ชุดม่วงชุดโทนสีแบบอย่างเงี้ยแล้วตัวเองมาใส่สีเขียวแล้วบูทสีเหลืองแล้วพรมสีแดงแม่
ไม่
แม่ไม่ปรึกษาใคร
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เขาวางแผนมาแล้วมันเป็นหนึ่งในแผน
จริงๆใช่เพราะว่าบอกแฟนคลับในทวิตด้วยนะฮะว่าให้ใส่ชุดนอนกันมา
เออ
เพราะจะได้ไม่มีใครสวยกว่าฉัน
พี่ก๊อฟมั่นใจได้ยังไงครับว่าไม่มีใครสวยกว่าพี่ก๊อฟ
อย่างน้อยฉันก็ส่องกระจกแล้วก็เห็นฉันคนเดียวจบไหม
อันนี้ถาม
พี่ก๊อฟ
ไม่ต้องห่วงฉันไม่เคยอายไม่
อ๋อ
แต่เรามีคอนเซปต์ว่าวันนี้ต้องเป็น pajamas
ใช่
แล้วตรงนี้เป็นชุดนอนยังไง
คือเธอฉันจะบอกว่าฉันใส่ชุดนอนมาไม่ได้จริงๆฉันแก้ผ้านอน
ทำไมครับ
อ๋อ
ใครอยากเห็นพี่ก๊อฟแก้ผ้านอนขอเสียงหน่อย
น่ากลัวมากทำไมเป็นคนอย่างนี้ ไม่ถ้าเดี๋ยวแก้ผ้านอนเดี๋ยวไปดูโอมฟลุ้คในเรื่องแล้วกัน
แรงมาก
รอนานไหมล่ะก็วันนี้แหละ
อันนี้เรียกว่า spoil หรือเปล่า
รอนานไม่รอนาน EP 1นี่แหละ
เอาพูดคุยกันก่อนกลับมาที่พี่กอล์ฟ
ยังไม่เข้าเรื่องฉันเลยเนี่ย
ทำไมถึงถามเรื่องนี้
นี่ไง ทำไมถึงชอบ 609 Bedtime Story ครับ
ก็ตอนอ่านนิยายครั้งแรกเลยนะจริงๆไปซื้อมาด้วยตอนนั้นแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราก็อ่านมาหลายเรื่องแล้วใช่ไหมเราก็มีเยอะมากเราก็หยิบเรื่องนี้มาอ่านพอรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าปกมันน่าสนใจดีแบบคนนอน
ครับ
แบบเอ๊ะมันเกิด
เอ๊ะ
หัวชนกันคนละโลกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่าเรื่องโลกคู่ขนานอยากเล่า multiverse แล้วมันจะเป็นยังไงแล้วมันอยู่ห้องเดียวกันแล้วเปิดมาปุ๊บเจอกันบนเตียงเลยสบลาฮึม
แล้วก็วันแรกก็
จริง อ่านเหมือนกัน
หลังจากสบาระฮึ่มเสร็จปุ๊บก็จะเกิดเรื่องราวตามมาเ
ตั้งแต่บทแรก
ใช่
ดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงวันนี้มีนักเขียนมาด้วยนะครับ
คุณสาววาย
ใช่ใช่
สาววายรำพันอยู่ตรงไหนเอ่ย
รำพัน อยู่ตรงไหนฮะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องไม่รู้ตรงไหนนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
ตบมือให้นะคะสาววายรำพัน
ครับผม
เจ้าของนวนิยายนะครับ
ใช่ผู้ซึ่งในทวิตถ้ามีมั่มกับผู้หญิงจะเอาสติกเกอร์ไปแปะตลอดเลยนะคะ
พี่กอล์ฟถามต่อแล้วความท้าทายนะคะในการกำกับเรื่องนี้เนี่ยมันมีความท้าทายมีความยากง่ายแตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่เคยกำกับมาไหม
ใช่เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเหมือนกับว่านี่เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของพี่กอฟด้วย
ใช่ใช่บอกเลยว่ายากแบบถึงยากที่สุดเพราะว่าเป็นโลกคู่ขนาน
ใช่
ครับ
มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ซึ่งทุกวันนี้แน่นอนทุกคนก็ยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรากำลังจะเล่าเรื่องที่ไม่รู้ว่าทุกคนไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงไหมเนี่ยมันยากเราจะทำยังไงให้เห็นเป็นภาพเราจะทำยังไงให้คนเข้าใจเราจะทำยังไงนะคะให้คนรู้สึกไปกับเราว่าเฮ้ย
สนุกไปกับเรื่องราว
สนุกไปกับเราเรื่องว่ามันเป็นโลกคู่ขนานแล้วมันขนานกันยังไงมันไม่ใช่ขนานแบบปกติแต่ก็โชคดีนะที่ปัจจุบันนี้เรามีหนังใช่ไหมที่เล่าถึงโลก
พอเห็นเรื่องเล่าแบบนี้
คู่ขนานอะไรแบบนี้บ้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการที่เราจะแยกโลกให้คนดูได้เข้าใจแต่เมื่อวานนี้ปล่อยคลิปไปแล้ว
EP 0เนาะ
ครับ
EP 0ที่ปล่อยคลิปไปเป็นการแนะนำให้รู้จักโลกคู่ขนานก็เข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ
เสียงอ้อยเสียงอ้อย
ทำไมเสียงอ่อยอย่างนี้ล่ะ เราอุตส่าห์ทำส่งทำสีสุดฤทธิ์นะเข้าใจไหมคะ
อ่าคือ
นี่บังคับ
ไม่แต่ว่าข้างนอก
บังคับลงมา
ยังมีคนถามฉันอยู่เลยจะดูเข้าใจไหมคะ
ไม่ คือถ้าไม่เข้าใจก็สามารถดูซ้ำได้เรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจ
ขอให้รู้สึกมากกว่าเข้าใจก็ได้ครับ
นะครับ อ๋อ
ไม่ที่ความรักเธอก็ไม่เข้าใจว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
เอ อเธอยังแอบชอบเขาอยู่เนี่ย
เธอก็ยังแบบ เออโอ้ยไม่ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าโลก multiverse โลกคู่ขนานก็เหมือนความรักแหละ
ครับ
มันอาจจะแบบว่า
มีเหตุผลหรือไม่
มีผลมีซับซ้อนนิดนึงแต่เข้าใจได้ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะฮะเราก็มีนักแสดงกันมาแบบว่ายกชุดกันมาเลยนะครับ
มาทั้งเซต
มาทั้งเซตเดี๋ยวเราจะให้นักแสดงทุกคนเลยนะฮะทุกคนเลยแล้วกันทั้งฟลุ้คน้องโอมอีกรอบนะฮะก็เดี๋ยวให้แนะนำตัวสั้นๆเอาเริ่มจากเราเลยรูปหล่อ
ครับ
ครับ ชื่อโปเต้ครับผมวัชรายุสุรเดชครับ
ปรบมือปรบมือ
โปเต้ในเรื่องเล่นเป็นอะไรนะเล่าหน่อยสิ
เล่นเป็นอะไรลูก
ในเรื่องเล่นเป็นเกมครับผมซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของมั่มครับ ครับผม ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยเนาะเพราะว่าทุกคนก็เต็มที่กันมากครับผม
แล้วในเรื่องเล่นคู่กับใครอะคะ
พัตเตอร์ครับพี่พัตเตอร์ครับ
แล้วทำไมยืนห่างกันขนาดนี้
มานี่มานี่สลับที่สลับที่
เออ แล้วนี่เล่นแล้วนี่คือเล่นคู่กับของแรงเลยนะกับพลาสเตอร์นะ
ถูกแล้ว
เออ
แล้วเมื่อกี้นี้แบบว่าเดินมาแล้วแบบเฮ้ยโปเต้ไปไหน
เราพามาอยู่ใกล้กันแล้วต่อเลยลูก
โอเคพัตเตอร์บริพัตรนะครับก็รับบทเป็นพี่วีนะครับก็เป็นคนที่แบบว่า
ปรบมือก่อนปรบมือก่อนนะ
ซีรีส์วายตั้งแต่ comeback นะครับรอบนี้มีคู่นะครับก็คือพี่เจมส์นะครับก็ฝากด้วยนะครับบทบาทก็คือแบบว่าเจ้ากี้เจ้าการเจ้าระเบียบนะครับแล้วก็ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นที่เรื่องนี้นะครับ
ครับ
เออ
เออ
เอ้ย
สวัสดีครับผมอะตอมพัชรพลนะครับ สวัสดีครับ
ครับ อ่า
ก็ในเรื่องรับบทเป็นปิงครับ เป็นลูกน้องของพี่มั่มครับ
ครับ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมแล้วตอน
แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงได้ข่าวว่าอะตอมเขาประกวดวงดนตรีอะไรล่าสุด
ล่าสุดไปประกวดอะไรยังไงเล่าหน่อยสิ
เล่าแฟนๆจะได้ติดตาม
ก็ฝากทุกคนติดตามรายการ The Two ช่อง Workpoint 23 ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เปิด
ตอนนี้ยังไงตอน
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
เดี๋ยว อะตอมเล่านิดนึงว่า The Two นี่มันเป็นรายการรูปแบบไหนประกวดอะไรยังไง
เขาประกวดอะไรลูก
เป็นรายการเกี่ยวกับบอยแบนด์ครับผม
อ๋อ
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงครับ ผมเป็น main rap ครับทุกคน
นี่
ไหนๆก็มาแล้วพี่ขอแรปแบบ 609 Bedtime Story สั้นๆสัก
เอ
โชว์หน่อยได้ป่ะ
อ
เออ
ตบมือให้อะตอมเลยค่ะ
สดสด
แรปมาเลยแรปมาเลย
นี่
ขอสั้นๆแรปให้แฟนๆหน่อย
ข้างหน้าเลยอะตอมมาข้างหน้าเลย
ก็ ตอนนี้
เดี๋ยวไอ้ตรงอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของแรปหรือการถอนหายใจนะครับอาจารย์โทษ
มาลูก
ฝาก 609 Bedtime Story ก็ฝากขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาชม
เป็นไง
อันนี้สดจริงๆน้องช็อกเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสคริปต์เลย
นี่คือแรปสด
ครับ สวัสดีครับ ผมเกสรวุฒินะครับ ในเรื่องรับบทเป็นโจอี้ครับ
ครับ ยังไง โจอี้เป็นใครยังไงซิ
ครับ โจอี้ก็เป็นเพื่อนสนิทแก๊งเดียวกับของดิวอ่านแล้วก็มินนะครับผม เป็นกาวใจของกลุ่มเลย กลุ่มเนี่ยชอบตีกันมาก ผมเนี่ยต้องมาเคลียร์ตลอดเลย
อ๋อ
ส่วนจะมีคู่ไหมก็ฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยครับ
เอออ่ะเก็บไว้ให้ลุ้นว่าจะมีคู่หรือเปล่านะครับอ่ะแต่ข้างๆยังไงล่ะเคนจิ
สวัสดีครับ เคนจิวสินทร์ครับรับบทเป็นอั๋นครับผม ครับผมอั๋นก็จะเป็นอยู่กลุ่มเดียวกับนี่ครับ แล้วก็ดิวแล้วก็มินครับ ก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเนาะแบบว่าทำอะไรแบบตามอารมณ์ตัวเอง ก็คือสร้างปัญหาแล้วกันเป็นตัวปัญหาของกลุ่ม
โอเค รู้เรื่อง
ใช่
ครับ
แต่จริงๆเป็นคนเรียบร้อยนะตัวละครมันเป็นตัวละคร
อ๋อ โอเค ได้ได้ได้
จริงๆจริงๆก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าฉากมีฉากเคนจิกับฟลุ๊กต่อยกันด้วยนะ
โอ้ยเคนจิทำอะไรน้องอ่ะ
ดูนี่คือโฉมหน้าคนที่กล้าต่อยฟลุกได้ลงคอ
เออ
สวัสดีค่ะ มิมี่นัชชานะคะ
นี่
ก็ในเรื่องนี้รับบทเป็นน้องนุกนะคะ ก็จะเป็นลูกน้องอยู่ในผับพี่มั่มก็คอยสร้างความปั่นป่วนไปเรื่อยๆ พูดอะไรก็ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะคะน้องนุกตรงกับ character จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด ก็นั่นแหละค่ะ ก็นี่เป็นเรื่องแรกของมี่ด้วยก็ ดีไม่ดีไงก็ฝากติชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะรับบทเป็นมินค่ะ มินนะคะก็จะเป็นน้องสาวของพี่มัมนะคะ ที่ต้องคอยตบตีให้เข้าที่เข้าทางบ้างเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อยจะอยู่ในรูปในรอย
ไม่ค่อยจะอยู่ในร่องในรอยเท่าไหร่ก็ค่อยแบบว่า หยุมนิดนึง
หัว
หยุม
หัว
งั้นเปิดมา EP 1ก็หยุมหัวพี่เลยแหละไม่ต้องห่วง
ต้องคอยหยุ่มพี่ให้อยู่ในที่ในทางนะคะ แล้วก็รับบทอีกอย่างหนึงก็คือเป็นแฟนของคุณดิวนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแฟนสาวหรือว่าแฟนคลับกันแน่เพราะว่า ตามติดตามจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้จะติดไหมก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่ะคนต่อไปให้คนทางนู้นเขาก่อน
ครับผม
คนริมสุดอ่ะ
ครับผมผมทอมนะครับ รับบทเป็นพี่ต้นครับ ก็
พี่ต้นคือตัวอะไร
ตัวอะไรเหรอ
ตัวละครอะไร
พี่ต้นเป็นตัวอะไรนี่ถามแปลกๆนะฮะผมเอาตัวละครผมเป็นพ่อครัวอยู่ในผับออลดีสนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นรุ่นพี่ที่คอยให้คำปรึกษาปัญหาหัวใจ
ผู้อาวุโสผู้อาวุโส
อ่ะใช่ใช่ใช่ก็เป็นผู้อาวุโสในผับนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำดูแลเยียวยาหัวใจให้กับน้องมัม
อ่า อ๋อ
มีอะไรก็มาปรึกษาตลอดทำกับข้าวให้กิน
แล้วมีคู่ กับใครไหมมีคู่กับใครไหม
อ้าวรอติดตาม รอติดตามนะว่าผมจะคู่กับใครเฉลยคู่กับพี่ก๊อฟ
พี่อย่าพี่ทำพูดอย่างนี้เขารู้หมดเลยว่าพี่เล่น
อ่า
นะอ่ะ
โอ๊ย
แต่เธอจำเธอไม่ได้หรอกเพราะเธอเป็นนักร่วมกับหน้าใหม่
แรงมาก
อ่ะก่อนที่เราจะไปชมซีรีส์กันนะครับสุดท้ายน้องโอมกับน้องฟลุ๊คครับผมอยากให้ฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยครับผม
ครับ
นี่ส่งซิกกัน
ก็ฝาก ฮัลโหลครับ
ทดสอบทดสอบ
ครับก็ฝาก 609 Bedtime Story ด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่สามารถเลือกตอนจบได้เองด้วยครับ ก็ฝากด้วยทาง WeTV นะครับผม
วันนี้นะครับผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหมด 400-500 คนนี้นะครับผม ก็ขอให้ enjoy the show นะครับผม ก็วันนี้เราสนุกไปด้วยกันนะครับ วันนี้คุณเป็น 400-500 คนแรกที่ จะ มันแน่นอนนะครับผม
โอ้โหมันแน่นอนนะครับรอชมความมันได้เลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะมันในรูปแบบไหน
นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยปรบมือ และทุกคนพร้อมจะจบซีรีส์ EP 1กันหรือยัง
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมกันเลย 609 Bedtime Story ปรบมืออีกครั้งให้กับ 609 Bedtime Story
อ้าว โอ้โห
โอ้โห
นี่แต่ละคนเขาใส่แมสกันนะแต่ว่าเห็นทะลุแมสนะว่าปากคือแบบ
ครับ สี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 บอกเลยสีสี
ฝั่งนี้ฟินไหม
แล้วฝั่งนี้ว่ายังไง นี่ทุกคนคือแบบอยากมีพี่หมีใจดีอยู่ข้างๆ
ตอนนี้เนี่ยเราจะให้ฟินสุดๆก็คือจะเป็นกิจกรรม
ยังไงอ่ะ
High Touch นะฮะจะให้ทุกคน
อ๋อ
จะได้สัมผัส
โอ๊ย
กับนักแสดงแบบใกล้ชิดแบบขยี้ไปเลยอ่ะปรบมือต้อนรับนักแสดงหน่อยครับ
โอ๊ย ขอเสียงให้กับนักแสดงของเราหน่อย